พูดถึงเกมนี้ก็เป็นเกมแล้วนะครับเราไม่สามารถจะเก็บแต้มได้เลยเป็นเกมที่ห้าแล้วนะครับผม แต่ก็ชื่นชมน้องๆชื่นชมน้องแล้วก็ชื่นชมน้องที่ที่ทุกคนก็มุ่งมั่นแล้วก็พยายามแล้วนะครับผมก็ เเราเราเรามาเสียสมาธิค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงท้ายก็ที่เสียประตูนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นลูกนิ่งลูกอะไรต่างๆนะครับที่เขาเล่นช็อตเพลย์หรืออะไรต่างๆมันมันต้องนี้ต้องกลับไปแก้ไขต้องกลับไปแก้ไขแต่ก็ถือว่า ชื่นชมทั้งสองทีมนะครับวันนี้ที่เล่นด้วยกันอย่างแฟร์เพลย์
วันนี้ทีมสามารถเปิดสกอร์แรกได้แล้วพี่วังมองว่ายังไงบ้างครับ
ก็ ผมมองว่าก็อาจจะสร้างความมั่นใจนะครับก็คิดว่าสร้างความมั่นใจให้กับ นักเตะหลายๆคนที่เป็น ที่ที่เป็นเกมรุกต่างๆนะครับผมก็วันนี้จริงเราเราเองก็ เราเองก็มีโอกาสนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังเราเราเราก็มีโอกาสที่ที่ค่อนข้างจะทำประตูได้ได้เยอะ นะครับแล้วก็ ต้องต้องชื่นชมประตูของ ตรงข้ามด้วยที่ที่หลายๆลูกที่ที่เซฟได้ด้วย นะครับผมก็โอเคตรงตรงนี้มันก็ต้องกลับไปแก้ไข ต้องกลับไปแก้ไขเยอะมันมันมันอาจจะไม่มองแค่คำว่า ผลิตสกอร์ต้องมองในเรื่องของเกมรับด้วยนะครับต้องมองในเรื่องของเกมรับด้วยว่าเกมรับกับเกมรุกจริงๆแล้ว มัน จริงๆแล้วมันต้อง balance กันนะครับถึงถึงจะ ผลิตสกอร์ไม่ได้แต่ก็ไม่ควรแต่ก็ไม่ควรไม่ ก็แต่ก็ไม่ควรจะเสียประตูง่ายเกินไป
โจนาธานเฮดกับ ธัชชัยเจียกลางเกมหน้าจะพร้อมลงสนามไหมครับพี่วังครับ
เออ ถ้าถ้าตามดูอาการก็ ก็ต้องรอเช็คทีต้องรอเช็คทีครับเพราะว่า วันนี้ วันนี้ก็ทุกคนก็คงล้ากันเยอะนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีรษะแตกนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปเป้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าโอเล่นะครับก็ก็ต้องกลับเช็คทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแพทย์แพทย์แพทย์ประจำทีมก็ต้องพาพาพาไปโรงพยาบาลอีกนะครับเช็คอาการอีกที
เกมหน้าเจอกับท่าเรือในบ้านพี่วังครับมองยังไงบ้างครับ
เออเราต้องปรับแก้ไขจุดจุดหลายๆอย่างนะครับกับการที่เราเรารับท่าเรือ ทุกเกมแหละเราผมมองว่าทุกเกมเป็นเป็น เป็นเกมที่ยากเป็นเกมที่ยากแต่ถ้าถ้าถ้าเรา เอ่อ กลับมาได้ผมก็เชื่อว่าสร้างความมั่นใจให้น้องๆได้ผมเชื่อว่าเราก็เรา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 ก็ เราก็สามารถเราก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ
ครับเกมนี้มีแฟนบอลติดตามมายังให้กำลังใจเหมือนเดิมหลังเกมยังยังยังพร้อมสู้เคียงข้างหนองบัวครับอยากพี่วังพูดถึงแฟนบอลนิดนึงแล้วก็เชิญชวนเกมหน้าจะเล่นในบ้านอีกครั้งครับพี่
ก็ ต้องขอก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแฟนบอลทุกท่านที่ที่ที่มาเชียร์ที่สนามหรือไม่ว่าที่ทางบ้านนะครับเอ่อก็ แฟนแฟนขอบคุณแฟนน้องๆแล้วก็ ทีมงานนะครับแล้วก็ ไม่ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารด้วยที่ที่ท่านทุ่มเทแล้วก็แฟนบอลยังยังเห็นตรงนี้นะครับผมก็ก็ถือว่า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่ ที่ยังเป็นกำลังใจให้อยู่ครับผม